มอเตอร์เวย์หมายเลข 81 เป็นโครงข่ายทางหลวงพิเศษที่มีการควบคุมการเข้าออกอย่างสมบูรณ์ จากอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ไปถึงจังหวัดกาญจนบุรี ปัจจุบันยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง คาดว่าจะแล้วเสร็จในอีกไม่นานครับ ขณะนี้ได้เปิดให้วิ่งฟรีชั่วคราวบางส่วนในช่วงสุดสัปดาห์ด้วยครับ โดยเปิดให้วิ่งฟรีเฉพาะช่วงด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก ผ่านด่านท่ามะกา ด่านท่าม่วง จนถึงด่านกาญจนบุรีเท่านั้นนะครับ เปิดด่านในทุกวันศุกร์เวลาบ่าย 3 โมง ปิดด่านวันอาทิตย์เวลา 3 ทุ่มครับ เปิดวิ่งฟรีนี้สามารถเข้าออกด่านได้ที่ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก และด่านกาญจนบุรีเท่านั้นนะครับ โปรดสังเกตทางขึ้นลงด่าน ศึกษาเส้นทางและปฏิบัติตามป้ายจราจรด้วยนะครับ สนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง